ไม่ดีดครับผม เรียบร้อยโอ้โหขี้ใต้ เป็นไหนครับผมนี่มีกระดิ่งรู้ตัวดีตัว เฮ็ดอันบ่วงเฮาไหม หญ้าติงครับผมพี่น้อง โอ้โหโดนอีกแล้วครับผม โอ้โห แจ๋ว หมายนี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติมาอีกแล้ว คลิปนี้ พาพี่น้องมาเฮ็ดบ่วงครับ มาถ่ายเมืองบรรยากาศ หมายที่เฮาใส่บ่วงไว้ ตลอดแหล้วครับผม ก็มื้อนี้พกกลับมานำ เดี๋ยวกลับมาลองใส่มึง ใส่บ่ใส่บ่หลายหรอก หลังสองหลังครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อขี้ไต้นี่ ต้องให้หนูแลนเลยพี่น้องนี่ มันแปลนเห็นไหมครับ ส่วนมากแล้วกะ เดี๋ยวมันแลนอยู่ฟังเพีย มันแลนอยู่พี่ มันแลนเส้นไหมครับเขาใส่บ่วงไว้นี่ เห็นว่าน้ำให้นะ มาย้ำคืนแล้วมันบ่ชัดเจนครับ เห็นว่ามันแลนปองไหม เอาใส่หม่องหนึ่งมันแลนปองหนึ่ง เขาก็ย้ายน้ำมันตัว พี่น้อง ไว้ใส่บ่วงจักสองหลังบ่ใส่หลายดอก เอิ้นใส่กลับ เพียมันแล่นออกมาเพีย โอ้ยพี่ มิตรภาพพี่น้องมายามเลยส่วนหลาย หมายนี่ บ่ค่อยได้ ถ่ายมึง นี่ครับ นี่ละกลับเดี๋ยวสิใส่จักหลังหนึ่ง ถอดออกแล้วแถวนี้ บ่วงเฮาพี่น้อง ได้หนูไปจักว่าจักตัวล่ะครับไม้นี่ ใส่ถิ่มไว้อยุ่จั่งซี่แหละครับผม ใส่อยู่ตลอด ส่วนมากหรอผมสิบ่ถ่ายเมืองตอนมาใส่บ่วง ถ่ายตอนมายามเลย บางคลิปก็ถ่ายเมืองอยู่ วันนี้อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศยามเว้น เลียนทางใหม่ เลียนใหม่เขาก็ใส่ หม่องใหม่เพีย เออทางดีครับ หัวตะเห็นเลยนี่ ไปครับผมพี่น้อง ขอใส่ก่อนขอแต่งบ่วงกัน เดี๋ยวยังค่อยมายามกันมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวสิหาหม่องใส่กลับน้ำอีกจักหลังหนึ่ง ไปครับผม รุ่นกันมื้ออื่นเช้า สองไม้กับไม้สะพูนอยู่ซื่อพุ่น ใส่ประจำนะครับอยู่นี่ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เจอกันที่เก้าครับตีหากลัวๆ ตีหาเครื่องกับไม้นี่ โอ้ยอากาศเย็น ว่าออกมาเป็นไอเลย หนูบ่ผ่าน บ่วงออกก่อนครับ บ่แลนแถวนี้ บ่ถือจักเที่ยครับ ตั้งแต่ได้บักใหญ่ไป แต่โดนแล้ว เตะฮอดบ่วง ครับสามหลังครับผม กับดักเขา ใส่ไว้ สามหลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นมึง หลักๆก็เป็นบ่วงคือเก่าแหละพี่น้อง ไอ้ยะ หนูอย่างพัน เดี๋ยวต้องเสียจักมือแหละครับ หนูหลายปีนี่บ้านผม หลายครับ ใส่มือละสอง หมายหมายหนึ่งใส่ ใส่กับดัก หมายหนึ่งใส่บ่วง หมายใส่บ่วงเขาก็ใส่เสียไว้นี่เลย ว่ามันใส่ไว้หลังหนึ่งอยู่นี่นะ คือบ่เห็น ไปไปเบิ่งมุมนี้ครับ อย่างงามเลยมุมนี้ <laughs> มิดซีรี มันโดนกลับเฮาแล้วติพี่น้อง โอ้ยมันผ่าน สั่งแต่นอ ผ่านบ่วงนี่ บ่ถือกนี่ เดี๋ยวมาใส่หมวกไหมครับ โอ้ย บ่วงหักซ้ำพี่น้อง หักก็ใส่ไว้ โอ้ยมันผ่านเหมือน ไม่ดีดครับผม เรียบร้อยโอ้โหขี้ใต้ เป็นไหนครับผมนี่มีกระดิ่งอู้ตัวดีตัว เฮ็ดอันบ่วงเฮาไหม เรียบร้อยครับผม บ่เข้าบ่วงก็เข้ากับดักไป เห็นบ่ครับนี่เอ้ยตัวใหญ่พร้อม แจ๋ว สวยบ่เป็นไหน <laughs> นี่แหละครับหนูตัวสีพานอยู่นี่ พานไปพานมามีหลายตัวครับ อะไรอีกหลังหนึ่งอะ บ่วงเฮาอะพี่น้องเอิ่นกลับเฮา นี่ครับกับดักกับดักเฮา เรียบร้อยแล้วจ้ะ หนึ่งแต้มสวยๆ อ้วนตึบ หนูขาต่ำเจอขี้ไต้เข้าไป สวยเลยพี่น้อง กลางตัว คนนะรุนแรงขนาด มีอีกครับผม ไม่ต้องห่วง ไม้นี่ บืด หนู ขอเห็ดบ่วงไม้ก่อน โอ้ข้าเจ้ามายามเพื่อนพี่น้อง โอ้ ต้องใส่ใส่บ่วงเพื่อนครับ ไฟอยู่ไกลๆมันครับผม คุณ ยามบ่วง บ่ถือครับ ฝั่งนี้บ่แลน น้ำยังมีเลยครับ พระเจ้ามาใส่เงียบเลย ว่าได้อยู่พะนะผมเศร้าใส่ละ บ่ผ่านครับ ไม่ผ่าน โอ้ผ่านบ่วงอยู่ เดี๋ยวขอเฮ็ดก่อนพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง หนูขาต่ำ ไปพี่น้องครับ เจอทีมงานโอ้ผ่านบ่วงอีกแล้ว ได้บ่แม่ แม่ได้บ่ จักตัว ทีมงานได้แล้ว ไอ้เหี้ยเสียบบ่เขาครับ ใส่กลับไว้อยู่นี่หลังหนึ่งครับ เห็นละ บ่ถือครับพี่น้อง บ่วงเขา มีหยัง หนึ่งแต้ม ไปครับผม โอ้ยหมื่น ไปลุยหมายต่อไป สะ ไปลุยต่อครับ มาใส่ตั้งแต่น้ำเต็มอยู่นี่ จะว่าน้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ใส่แบบยาวๆต่อเนื่อง มันพานอยู่ดีครับผม เกี่ยวล่าสุดก็ได้ไปอยู่นี่แหละนี่ยางลงมา ถือกเลย บ่วงลวดสลิงก็มีเลย เอาใส่ไว้ โอ้ห้อยตีนครับพี่น้องครับ ห้อยตีนนก โอ้ห้อยตีนนกต่อย่างหากิน โอ้นั่นพานครับ พานครับผม ว่าพี่น้อง พานอยู่ ยังมีโตอยู่ หามุมใส่ไม้ก่อน โอ้โอ้หมื่น ไปเรื่อยๆ บ่เข้าบ่วงกับเข้ากลับ อึบ <coughs> ไม้นี่แหละพี่น้องได้หลายตัวครับ แล้วนี่ยี่สิบละที ได้ครับได้เนี่ย โอ้ พานอีกเหรอ เดี๋ยวขอเห็ดก้อนครับพี่น้องครับเห็ดบ่วงกัน หญ้าติงครับผมพี่น้อง โอ้โหโดนอีกแล้วครับผม โอ้โห แจ๋ว หมายนี่ หมายนี่โดนอีกแล้ว อุ้ย บ่พลาดครับผมว่าละตัว นี่แต่หนูงามๆเลยครับอยู่นี่ บ่น้อยครับพี่น้อง โอ้โหไอ้พุกใหญ่ครับผม ว่าละตัว มองเนี่ย มันมาเรื่อยๆครับผม บ่พาน บ่พานปื๊ดถือก็มันน้อยๆเลยเด้พี่น้อง เบิ่งครับ มันตัวน้อยๆครับผม พุ่นน่ะ บักใหญ่เลยครับ โอ้โห สวยๆ หวานพี่บ่วงสองหลังวะนี่นี่หลังหนึ่งเห็นอยู่ครับ ไปถืออยู่พุ่น โอ้โหกัดใหม่ กัดใหม่จนหัก <laughs> พี่น้องครับ สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว อุ้ยบ่วงหักเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเมืองกัน ใส่ถิ่มไว้อยู่หมายนี่บ่ บ่มีผิดหวังเลยพี่น้องครับ เบิ่งได้เบียง ขออนุญาตจัดการด้วยครับพี่น้อง แจ้งดอกฟ้าก็ได้ อึบ ลูกมันใส่ไง แล้วก็นี่ครับผม หนูขาต่ำ ใส่ไง ใหญ่สุดของหนูขาต่ำล่ะครับพี่น้องนี่ ที่ถือกาบห้องนี่ โอ้อ้วนตึบดีแท้ อ้วนดีแท้ อันนี้ก็อ้วนดีแท้ โอ้โหโอ้โห โอ้สางนี่พี่น้องจังแห้ง ได้ไปว่ามันได้น้อยปื๊ดหมอกขึ้นหนาใช่ไหมนี่ ได้ไปว่ามันได้น้อยได้พี่น้องครับไม้นี่ ถือคักถือเนี่ย ถือเกือบซุมือเราไปครับไม้นี่ บักใหญ่นี่ได้ไปหลายตัวแห้งครับ สี่หาตัวเราบักใหญ่รุ่นนี้ได้ไปหลายเฮือนนี่ รุ่นนี้รุ่นลูกใหญ่มันครับ มันกกหางครับ ได้ไปโอ้หลาย เดี๋ยวมือแรงมาจัดการอีกเอาบ่วงมาใส่ไว้อีกครับ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามและให้กำลังใจครับ ฝากไว้น้ำแน่เด้อครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮา ดักหนูแบบนั้นสต็อปยาวๆต่อเนื่องเลยครับผมหนูบ้านผมหลายครับปีนี้ ใส่จังใดก็มาเหมือดมาเรื่อยๆครับสานี่ เดี๋ยวบักใหญ่ก็ต้องเข้ามาอีกเพราะว่ามันเหลือน้ำอยู่แต่แถวนี้ครับ รอบๆนี่น้ำแห้งหมด คิดว่ามันสิลงมาหาน้ำ ใส่บ่วงรัดไปเลย เดี๋ยวก็ถืออีก เอาเจอกันไว้คลิปหน้าครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวย สวยสวยสวย สวยสวย